สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ ค่ะเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้แค่เลจะพาทุกคนมาทำไก่บ้านนึ่งสมุนไพรนะคะ หรือนึ่งไก่สมุนไพรเนาะค่ะวัตถุดิบเลยนะคะ แค่เลจะใช้เป็นไก่บ้าน1ตัวเลยนะ วันนี้ตัวใหญ่มากเลยค่ะ2โลนะคะ มีหอมแดง กระเทียมพริกแห้ง ใบมะกรูด ตะไคร้ค่ะ พริกไทยนะคะ น้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ค่ะ เมื่อเราเตรียมวัตถุดิบและส่วนผสมเสร็จเรียบร้อย ก็เดี๋ยวเราจะไปสับไก่กันก่อนนะ สับให้เขาเป็นชิ้นเนาะ นี่ค่ะ ไก่แค่เลยนำไปล้างน้ำทำความสะอาด แล้วก็สับเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแค่เลยจะให้ดูตรงส่วนน่องเนาะ ตรงน่องเขานะคะ ให้ใช้มีดบ้างแบบนี้ด้วยนะ เขาจะได้เครื่องปรุงจะได้ซึมเวลาเราหมักเนาะ แล้วก็เวลานึ่งจะได้สุกง่ายค่ะ ค่ะ เมื่อเราทำไก่ได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปตำเครื่องที่เราจะนำมาหมักไก่กันเลยค่ะ พริกไทยค่ะ จะใช้เป็นพริกไทยขาวหรือว่าพริกไทยดำก็ได้นะคะ ตะไคร้ ใบมะกรูดค่ะ พริกแห้ง ตามส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ แค่เลยจะเลือกตำของที่ว่ามันตำยากๆก่อนเนาะ ในส่วนของกระเทียมกับหอมแดงเนี่ย เดี๋ยวเราจะตำช่วงท้ายๆนะคะ ตำส่วนผสมนี้ให้เข้ากันก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แค่เลยลืมใส่เกลือ นี่ค่ะ โทษทีนะคะ ลืมใส่เกลือป่นลงไปนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นก็ ตำให้ละเอียดเลยค่ะ เมื่อละเอียดแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายแค่เลจะใส่หอมแดงกับกระเทียมลงไปนะคะ สาเหตุที่แค่เลใส่หอมแดงกับกระเทียมลงไปท้ายสุดเนี่ย เพราะว่าหอมแดงกับกระเทียมเขาจะน้ำเยอะเนาะ ถ้าเราใส่ไปตำตั้งแต่ที่แรกเนี่ย จะทำให้กระเด็นเข้าตาได้ง่ายนะคะ แล้วก็จะทำให้ตำยากเนาะ เพราะฉะนั้นแค่เลจะใส่ไปท้ายสุดเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราตำส่วนผสมละเอียดดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปหมักไก่กันเลยค่ะ แค่เลยใส่พริกเยอะนะคะ มันก็เลยจะแดงๆหน่อยนะ ไก่เราเยอะนะคะ เดี๋ยวแค่เลยจะหมักในหม้อเลย น้ำนิดหน่อยนะคะ น้ำก็แค่เลยใช้เป็นน้ำล้างครกเมื่อสักครู่นี้เนาะ จากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอย คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ใส่ถุงมือด้วยนะ เดี๋ยวจะแสบร้อนมือเอานะคะ เพราะว่าส่วนผสมของสมุนไพรเราใส่พริกไปด้วยนะ ในส่วนของผงชูรสนะคะ หรือว่าพวกรสดีเนี่ย ใครชอบก็สามารถเพิ่มได้ น้ำตาลทรายก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็เพิ่มลงไปได้ ค่ะ เมื่อเราหมักส่วนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะ แค่เลจะหมักไว้ในหม้อแบบนี้10 นาทีค่ะ เมื่อครบเวลา 10 นาทีเราก็นำไปใส่หม้อซึ้งนะคะ นึ่งได้เลย ค่ะ เดี๋ยวจะหมักไว้แบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ก็เมื่อเราหมักไก่ครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาใส่ซึ้งเตรียมนึ่งกันค่ะ การที่เราทำไก่นึ่งสมุนไพรนะคะ ไก่บ้านจะอร่อยกว่าไก่เนื้อนะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าหากว่าใครหาไก่บ้านไม่ได้หาซื้อไก่บ้านไม่ได้ ก็สามารถใช้ไก่เนื้อนะคะแทนกันได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นไก่บ้านแค่เลบอกเลยนะคะว่าอร่อยค่ะ ไก่ของแค่เลตัวใหญ่ไปนะคะแล้วซึ้งมันเล็กเดี๋ยวแค่เลจะวางทับๆกันเนาะ ไม่เป็นอะไรค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราเตรียมไปนึ่งกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวแค่เลจะนึ่งไปทั้งหมด 25 นาทีนะคะ เพื่อนๆสามารถจับเวลาได้เลยค่ะ 25 นาที เดี๋ยวเรามาดูตอนที่นึ่งเสร็จกันเลยนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะไก่นึ่งสมุนไพรนะคะ หอมฟุ้งเลยนะคะ นี่ แค่ได้บอก เวลาในการนึ่งเนี่ยแค่เลบอกไปช่วงแรก 25 นาทีเนาะแต่ว่าเนื่องด้วยซึ้งนึ่งของแค่เลมันเล็กนะคะแค่เลวางไก่ทับไปเยอะแค่เลก็เพิ่มเวลานึ่งอีก 10 นาทีเป็นทั้งหมด 35 นาทีนะคะ หอมมากเลยนะคะ น้ำจิ้มนะคะแค่เลจะทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะแบบแซ่บๆเลยนะคะ นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้แค่เลทำแช่ตู้เย็นไว้นะคะอร่อยค่ะ นี่ค่ะไก่บ้านนึ่งสมุนไพรนึ่งไก่สมุนไพรก็เสร็จแล้วนะคะน่าทานไหมคะ ตอนที่แค่เลนึ่งแค่เลก็พลิกเขาพลิกด้านเขาด้วยนะจะได้สุกทั่วถึงกันค่ะ ค่ะถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ฝากกดติดตามให้กับช่องแค่เล Channel ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ